สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาที่ บ้านโนนหาด นะครับ อยู่ที่ห้วยหินลาด ตำบลสร้างมิ่ง อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะครับ ดูครับ น่ากลัวนะครับเศษแก้วเยอะแยะเลยครับ เศษแก้วนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยว แต่ถือว่าอันตรายนะครับ เป็นห้วยนะครับ น้ำล้นลงมานะครับ สวยงาม นะครับมีเด็กๆน้องๆมาเล่นน้ำนะครับ น้ำไม่เยอะนะครับปีนี้ ขนาดเป็นฤดูฝนแล้วครับน้ำยังขนาดนี้เลย นะครับ วัยรุ่นมานั่งเล่นคุยกันนะครับ คล้ายๆแก่งสะพือแก่งตะนะพัทยาน้อยนะครับ ขยะเยอะ มีขยะเยอะแยะเลยครับเป็นมลพิษนะครับ เป็นจุดอ่อนของแหล่งท่องเที่ยวทุกอย่างนะครับ เรามาดูความสวยงามของธรรมชาตินะครับ ดูความแรงของน้ำครับ ความแรงของน้ำนะครับ โขดหินธรรมชาตินะครับ แต่ตรงเป็นฝาย น้ำล้นตัวนี้น่าจะทำขึ้นนะครับ น่าจะเป็นการทำขึ้นมา โดยส่วนของทางราชการนะครับ พื้นที่เขาเรียกว่าห้วยหินลาดนะครับ ห้วยหินลาดนะครับ อยู่บ้านโนนหาด ตำบลสร้างมิ่งนะครับอำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธรนะครับ ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งนะครับ ตอนหน้าสงกรานต์ก็น่าจะ มีนักท่องเที่ยวมาเล่นน้ำแถวนี้นะครับ ก็ฝาก แฟนเพจ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ หากผ่านมาทางนี้นะครับ อยู่เส้นสวัสดิ์หนองแสงนะครับ เข้ามา มันมีป้ายอยู่นะครับ ให้ แวะเข้ามาประมาณสองกิโลนะครับ เส้นสวัสดิ์หนองแสงนะครับ ไกลๆนู้นนะครับวัยรุ่นเอารถมาล้างนะครับ ก็ถือว่าเป็นน้ำธรรมชาตินะครับ ใครเล่นน้ำก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเศษแก้วเยอะนะครับเศษแก้วเยอะ ก็ขอฝากนักท่องเที่ยวทุกท่านด้วยนะครับ เราต้องเอาขยะกลับด้วยนะครับ มาเที่ยวมา ดื่มด่ำธรรมชาติเสร็จแล้วก็ต้องรักษาความสะอาดด้วยนะครับเศษแก้วผมมองเห็นเยอะแยะครับ ขวดเบียร์แตกนะครับ ใครมาเล่นน้ำก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ นะครับ ขวดเบียร์ครับสีมุเขียวนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ ก็ขอนำให้นักท่องเที่ยวระมัดระวังด้วยนะครับ น่า มีการสลักชื่อไว้ตรงโขดหินด้วยอันนี้ก็เป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องนะครับ อ่า เราขอแนะนำด้วยนะครับว่าสิ่งที่ไม่ดีก็ไม่ควรทำนะครับ ก็ขอฝากติดตาม ในเพจปลัดพากินพาเที่ยวด้วยนะครับวันนี้ ก็ขอนำเสนอ หมู่บ้านเล็กๆอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับ สวัสดีครับ